ช่วงนี้นะครับกัมพูชาเนี่ยเขามีศึกรอบด้านมากๆเลยนะครับกับหลายประเทศด้วยจนมีคำถามว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดจบของเรื่องราวแบบนี้อนาคตจะเป็นยังไงโอ้ยถ้าเราย้อนกลับไปหลายปีที่ผ่านมานะฮะคือต้องบอกว่าปัญหาเนี่ยเยอะมากเอาเฉพาะปี 2025 ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าประเทศแรกที่กัมพูชาเนี่ยไปเปิดศึกด้วยก็คือประเทศไทยตั้งแต่เรื่องราวประสาทนู่นนี่นั่นมาจนถึงการโซะกันจนมีการตุยเย่เกิดขึ้นรวมถึงมีการปิดชายแดนไม่ให้ข้ามไปมาหาสู่กันจนมาสู่เรื่องของการตกลงหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขซึ่งการพูดคุยกันนะครับก็มีอาเซียนเข้ามามีบทบาทรวมถึงจีนแล้วก็อเมริกาด้วยแต่คุยกันแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เพราะมันมีเรื่องของกับระบี้หรือกับระบูต่างๆที่มีการวางเอาไว้ซึ่งกับระบูระบี้เหล่านั้นเนี่ยเป็นกับระบูที่ประเทศไทยเนี่ยไม่เคยมีในโกดังยกเว้นกัมพูชาถึงแม้ว่าฝั่งไทยจะไม่มีกับระบูรุ่นเหล่านี้ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาก็บอกว่าเป็นของฝั่งไทยนั่นแหละจนมามีดราม่าว่าเอ๊ะกัมพูชาเนี่ยได้รับการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยจากมหาอำนาจบางประเทศหรือเปล่าแค่นั้นยังไม่พอครับเพราะว่าในช่วงเวลาไม่นานที่ผ่านมาเองเนี่ยก็มีดราม่าเรื่องของคนเกาหลีใต้เพราะมีคนไปพบสภ.ของคนเกาหลีนอนตุยเย่ครับอยู่ที่บริเวณประเทศกัมพูชานอกจากนี้ก็ยังพบคนเกาหลีอีกประมาณ2คนเหมือนกันที่ไปตุยเย่ที่นั่นแล้วก็มีข้อมูลมากมายครับบอกว่าเนี่ยมีคนเกาหลีใต้นั้นถูกลักพาตัวแล้วก็เอาไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำจนคนเกาหลีใต้เหล่านั้นเนี่ยเกิดความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยเป็นหนักมากจนเกาหลีใต้เนี่ยเขาลุกฮือกันใหญ่เลยนะครับทั้งคนเกาหลีเองเนี่ยเขาก็ไม่พอใจในส่วนของภาครัฐของเกาหลีก็ไม่พอใจเช่นเดียวกันมีการส่งคนมาจัดการมีการส่งคนออกมาพูดถึงเรื่องของมาตรการต่างๆว่าจะเอายังไงโอ้โหสารพัดมากมายจริงจังจนมีผู้นำบางคนของเกาหลีใต้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเป็นเมืองของสแกมเมอร์อะไรทำนองนี้เรื่องเกาหลีผ่านไปไม่นานฮะสหรัฐอเมริกาครับได้ออกมาแบนบริษัทหนึ่งของกัมพูชาเพราะบริษัทนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงออนไลน์ประเด็นคืออะไรประเด็นคือว่าบริษัทอันนี้เนี่ยครับเวลาอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยดันเป็นธนาคารขนาดใหญ่ของกัมพูชาดังนั้นก็หมายความว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกับสแกมเมอร์พอตัดภาพมาที่ธุรกิจในกัมพูชาปุ๊บเนี่ยอ้าวเฮ้ยมันกลายเป็นธนาคารของกัมพูชาไปซะอย่างนั้นมันก็เลยถูกแซวนะครับว่าโอ้โหอยู่เมืองนอกเนี่ยเป็นสแกมเมอร์อยู่ในประเทศปุ๊บเป็นธนาคารเลยนะบางสื่อรายงานนะครับบอกว่าบริษัทรายนี้นะครับที่เป็นธนาคารของเขมรเนี่ยได้ถูกยึดเงินด้วยนะครับประมาณหลายแสนล้านด้วยกันทำให้เว็บไซต์ของธนาคารแห่งนี้ไม่สามารถเข้าได้แอปล่มต่างๆนานาจนบางคนบอกว่าเอ๊ะบิดคมๆหรือเปล่าเนี่ยคือต้องบอกนะครับว่าในเวลานี้เนี่ยกัมพูชาเขาแบบรับศึกรอบด้านใหญ่โตแล้วก็หนักมากๆเลยนะฮะผมก็เลยไปถาม AI นะครับว่าเฮ้ยพี่ AI ครับช่วยบอกผมทีได้ไหมว่าหลังจากนี้เนี่ยกัมพูชาเขาจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยคือมันใหญ่โตมากเลยนะ AI บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะจากเคสของเกาหลีใต้ ที่รัฐบาลเกาหลีใต้เขาพบว่ามีคนเกาหลีเนี่ยถูกหลอกมาแล้วก็กลายเป็นสภ.จนรัฐบาลเกาหลีต้องแสดงท่าทีที่เข้มข้นมากถึงขั้นเชิญทูตกดดันต่างๆมากมายแล้วก็ประชาชนในเกาหลีใต้ก็โกรธเดือดมากคือตอนนี้เนี่ยนะคนเกาหลีใต้คือไม่พอใจและระแวงกัมพูชาเนี่ยเป็นอย่างมากจนถึงขั้นเกาหลีใต้นะครับประกาศแบนไม่ให้ประชาชนเนี่ยเดินทางไปยังบางพื้นที่ในเขมรแล้วซึ่งก็ใช้โค้ดลับนะครับว่า Code Blank Travel Warning จนทำให้รัฐบาลเขมรเนี่ยต้องจำใจให้ความร่วมมือแต่ก็ไม่ใช่ให้ความร่วมมือทั้งหมดนะให้ความร่วมมือเฉพาะบางส่วนเท่านั้นแล้วก็มีการเนี่ยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่นะบางส่วนก็เป็นความผิดจากคนจีนด้วยคือทำให้มีบางคนมองว่าเอ๊ะแบบนี้เขมรเนี่ยกำลังโบยจีนหรือเปล่าส่วนบรรยากาศภายในของเขมรเนี่ย AI บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเขมรเนี่ยก็พยายามที่จะควบคุมเนื้อหาต่างๆหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆให้อยู่ภายใต้สิ่งที่รัฐบาลอยากให้เป็นมากที่สุด AI เล่าต่อนะครับว่าส่วนเรื่องของการลุกฮือของประชาชนเขมรเนี่ยอันนี้ยังค่อนข้างยากอยู่แต่ AI เล่าให้ฟังบอกนะครับว่าในช่วงปี 2013 และปี 2014 ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีประชาชนเขมรนะครับลุกฮือต่อต้านเรื่องการเลือกตั้งเพราะแสดงความไม่พอใจความโปร่งใสในอำนาจของรัฐแต่ว่าเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าผู้นำต่างๆฝ่ายค้านต่างๆเนี่ยก็คือไปหมดแล้วแบบอยู่ไม่ได้บ้างอะไรบ้างเพราะว่าถ้าใครต่อต้านเนี่ยก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็อาจจะโดนโซะได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขมรยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยนะก็ต้องบอกนะครับว่าเขมรเนี่ยอาจจะถูกกดดันเพิ่มขึ้นจากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรืออาเซียนซึ่ง AI นะครับใช้คำว่าคว่ำบาตรทางด้านธุรกิจเลยถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยภาพลักษณ์ของเขมรก็คือจะถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะทีนี้มาถึงคำถามสำคัญครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดจบหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปได้นั้นจะเป็นยังไง AI นะครับจัดให้ 4 แบบเลยแบบแรกคือกัมพูชาครับเดินหน้าไปต่อโดยมีรัฐบาลยุคปัจจุบันนี่แหละเป็นคนเดินเกมไปเรื่อยๆ 2 ครับรัฐบาลเนี่ยถูกกดดันอย่างหนักเลยจนต้องเปลี่ยนโครงสร้างหรืออาจจะลดอำนาจหน้าที่บางอย่างลง 3 เลยรัฐบาลครับถูกเปลี่ยนไม่พอนะครับถึงขั้นเปลี่ยนระบอบการปกครองไปเลยทำให้เป็นระบบที่อาจจะกว้างขึ้นอะไรทำนองนี้และ4ฮะแยกทางกับจีนไปเลยหันไปหนุนทางภาคตะวันตกเพิ่มมากขึ้นใน4อย่างนี้ AI นะครับบอกว่าเขาเนี่ยให้น้ำหนักไปทางอันแรกที่สุดครับก็คือกัมพูชาจะยังคงเดินหน้าต่อไปภายใต้รัฐบาลชุดเดิมและเน้นแก้ปัญหาหน้างานต่อไปเรื่อยๆเหตุผลที่เขาเลือกอันนี้นะครับเขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ปัญหาเข้ามาเยอะมากถ้ารัฐบาลเขมรไม่ยอมแก้ไขปัญหาแล้วปล่อยให้ตัวเองเนี่ยอ่อนแอลงไปก็อาจทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยมีพลังขึ้นมาแล้วก็มาเปลี่ยนเกมของเขาได้หรือว่าอาจจะขึ้นมามีอำนาจได้อะไรอย่างนี้จึงจำเป็นต้องอยู่ต่อเพื่อแก้ปัญหาต่อไปเรื่อยๆฉะนั้นนะครับจากโดยรวมของเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ย AI ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าอย่างแรกเนี่ยประชาชนของเขมรหรือว่าคนเขมรเนี่ยน่าจะไม่กล้าลุกฮือขึ้นมาประท้วงอะไรอย่างนั้นหรอกและ2ก็คือเขมรเนี่ยอาจต้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเกาหลีใต้หรือปัญหากับไทยหรือปัญหากับใครก็แล้วแต่แก้ปัญหาแบบนี้ไปวันๆและ3ครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแล้วรัฐบาลยุคปัจจุบันของเขมรก็จะยังอยู่อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆและ4ครับยังไงยังไง ตระกูลฮุนเนี่ยก็น่าจะไม่ลงจากเก้าอี้ง่ายๆแน่ๆ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลจาก AI ที่เขานั้นได้วิเคราะห์จากข้อมูลที่มีในยุคปัจจุบันตอนนี้ แล้วเขาก็เอามาเล่าสู่เราฟังนะครับท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง มีมุมมองอย่างอื่นไหมหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้หรือชอบการเล่าเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกลับสวัสดีครับ